นักเรียนครับในคลิปนี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งระบบทางเทคโนโลยีนั้นนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบธรรมชาติและระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับว่าระบบหรือ System นั้นนะครับก็คือชุดของสิ่งที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับหรือการพึ่งพาซึ่งกันและกัน และอย่างเป็นอิสระที่ได้ถูก ควบรวมนะครับในรูปแบบของการบูรณาการทั้งหมดนะครับซึ่งสามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด2ระบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือ1นะครับระบบทางธรรมชาติแล้วก็2ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนไปศึกษาในเรื่องนี้นะครับไปชมกันเลยครับ
นะคะเรามาดูความหมายของคำว่าระบบนะคะหรือว่า System นะคะ ความหมายของระบบนะคะระบบก็คือกลุ่มของส่วนต่างๆตั้งแต่2ส่วนขึ้นไปนะคะนักเรียนประกอบเข้าด้วยกันและทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุ วัตถุประสงค์เดียวกัน นะคะ อย่างเมื่อกี้นี้พวกเราบอกว่าอะไรระบบอะไรคะระบบย่อยอาหารใช่ไหมประกอบไปด้วยกี่ส่วน ระบบย่อยอาหารนี้ประกอบไปด้วยกี่ส่วนคะ มีส่วนอะไรบ้าง มีปากมีอะไรอีก มีลิ้นมีกระเพาะนะคะ แล้วก็อะไรอีกที่เราตอบกันไป ระบบไหลเวียนเลือดถ้ามีส่วนประกอบ อย่างเดียวถือว่าเป็นระบบไหม ไม่เป็นมันต้องทำงานอะไรคะสัมพันธ์กันทำงานร่วมกันใช่ไหมคะ ระบบเนี่ยมีอยู่2ประเภทนะคะ1คือ ระบบธรรมชาติ คำตอบเมื่อตอนอะไรคะต้นชั่วโมงที่นักเรียนตอบกันไปเนี่ยระบบย่อยอาหารเนี่ยถือว่าเป็นไหม เป็นอะไร เป็นระบบธรรมชาติใช่ไหมคะ นะคะเขาบอกว่าระบบธรรมชาติเนี่ยหมายถึงระบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะหรือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ อันนี้คือตัวอย่างนะคะระบบการย่อยอาหาร นะคะสองคือระบบการลำเลียงอาหารของพืช เอาต่อมานะคะระบบการย่อยอาหารเรามาดูรูปนะคะ นี่ นะคะรูป นะคะอันนี้จะเป็นลักษณะอะไร ร่างกายมนุษย์ใช่ไหมคะร่างกายมนุษย์แล้วก็มีรูปอะไรคะโครงสร้างภายในนะคะทีนี้ระบบการย่อยอาหารนักเรียนเริ่มจากอะไร ก่อนจะย่อยอาหารเราต้องทำไม เราต้องทำไมคะ ตักอาหารเข้าปากแล้วทำไมคะ ปากใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งใช่ไหมในรูปนี้คือปาก เริ่มระบบการย่อยอาหารเป็นลำดับที่1นะคะต่อมาคืออะไร นะคะ3ล่ะ คอหอยใช่ไหมคะ นะคะต่อมา4คือ หลอดอาหาร ก็คืออะไรไล่มาจากปาก ต่อมน้ำลาย ไล่ยาวมาถึงอะไรคะหลอดอาหารแล้ว ต่อไปคือ อะไรคะ กระเพาะนะคะกระเพาะ ลำดับที่6คืออะไรคะ ทุกคนจะคิดว่าเป็นอะไรเป็นตับเป็นถุงน้ำดีเป็นตับอ่อนใช่ไหมคะแต่ถ้าตามระบบแล้วเป็นอะไรลูก ลำไส้เล็กนะคะเดี๋ยวครูจะบอกว่าตับมีหน้าที่อะไรต่อมาคืออะไรคะ ลำไส้ใหญ่และสุดท้าย
ทวารหนัก
ทวารหนักนะไม่ต้องไปต่อแล้ว นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนไล่ดูก็คืออะไรลูก ปากไล่ลงมาที่ต่อมน้ำลายคอหอยหลอดอาหารกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ ก็คือส่วนนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไล่ลงมาที่อะไรคะ
ลำไส้เล็ก
ลำไส้เล็ก
แล้วก็ไปลำไส้ใหญ่
ไปที่ลำไส้ใหญ่ จากนั้นไปที่
ทวารหนัก
ทวารหนักนะคะส่วนนี้คือ
ถุงน้ำดี
อะไรบ้าง
ตับ
นะคะ
ตับอ่อน
ตับถุงน้ำดีตับอ่อนคือส่วนที่ช่วยกระบวนการย่อย เข้าใจไหมคะคือส่วนที่ช่วยกระบวนการย่อย ให้ทำงานสมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะคะแต่ถ้าหลักๆก็คือนี่8กระบวนการนี้นะคะ ต่อมานะคะนักเรียนดูนะอันนี้คือ พืชนะคะพืชหนึ่งต้นนะ คะทีนี้นักเรียนดูนะคะระบบการลำเลียงอาหารของพืชนะคะไล่จากไหน รับแสงแดดมา
รับแสงก่อน
ที่อะไรคะ
พลังงานแสงไปยันใบ
ไปยังใบก็คือตรงนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จากใบส่งอะไรคะ
ส่งไปตามลำ
ส่งอาหารมายัง ลำต้นและมาถึง รากนะคะจากนั้นรากจะทำไม ดูดน้ำ
แร่ธาตุ
ใช่ไหมคะดูดน้ำและแร่ธาตุทำไมคะขึ้นไปทำไม
ส่งขึ้นไปยัน
ลำเลียงต้นและ ใบรวมถึงตาด้วยถูกไหมคะ ก็แสดงว่ามันจะเป็นระบบที่อะไรคะจากบนลงล่าง แล้วก็ตีย้อนกลับจากล่างทำไม ขึ้นบน นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะระบบการ ลำเลียงอาหารของพืช เป็นระบบนะคะตามธรรมชาตินะคะ ยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างมาให้ดู2กรณีนะคะแต่อาจจะมีอย่างอื่นก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะระบบที่มนุษย์สร้างขึ้น ทีนี้เรามาดูความหมายก่อนนะคะความหมายของระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คืออะไรคะระบบที่มีการสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระบบทางเทคโนโลยี นะคะซึ่งอาจเป็นการสร้างจากระบบธรรมชาติเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือพัฒนาต่อยอดจากอะไรคะระบบธรรมชาติใช่ไหมคะ หรืออาจจะสร้างขึ้นมาใหม่โดยไม่ใช้ระบบธรรมชาติเดิมเลยก็ได้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะเรามาดูตัวอย่างนะ ใช่เลยที่นักเรียนพูดอะนะคะ ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยนักเรียนนะคะถ้ายกตัวอย่างให้ฟังอย่างชัดเจนนักเรียนให้นักเรียนนึกถึงอะไรคะ เครื่องกรองน้ำ ใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองอะให้นึกถึงระบบกรองน้ำนะคะเวลาที่ทำไมคะน้ำจากท่อ ใช่ไหมคะลำเลียง ผ่านสู่อะไรคะเครื่องกรองน้ำหรือระบบบำบัดน้ำเสียนะคะก็จะถูกอะไรคะกรองหลายๆขั้นตอนใช่ไหมคะอาจจะต้องผ่านอะไรสำลีถ่านหิน ทรายใช่ไหมคะกรวดใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งผงถ่าน ใช่ไหมคะถูกลำเลียงมาเป็นขั้นตอนเรื่อยๆแล้วทำไมคะ ก็จะได้น้ำที่สามารถ ใช้อุปโภคบริโภคได้ใช่ไหมคะอันนั้นคือระบบ มีมากกว่า2ส่วนไหม มากกว่าไหมคะมากกว่าถือว่าเป็นระบบไหม เป็นนะคะเป็น อันนี้ค่อนข้างใกล้ตัวระบบอีคอมเมิร์ซรู้จักไหมคะระบบอีคอมเมิร์ซ พอพูดถึงอีคอมเมิร์ซนักเรียนก็ยังรู้สึกว่าจะยังไกลๆตัวอยู่ถูกไหมคะแต่ถ้าบอกว่าระบบการซื้อขายออนไลน์ใกล้ตัวไหม ใกล้ตัวนักเรียนนึกออกเลยใช่ไหม นะคะตามจริงมันคล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันทีนี้นักเรียนมาดูนะคะระบบอีคอมเมิร์ซนะคะ นักเรียนสังเกตปัจจุบันนี้ ร้านค้าออนไลน์เยอะไหมคะ โอ้เยอะมากนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถขายของได้ใช่ไหม นะคะนี่เป็นร้านค้าออนไลน์ แต่มันไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในมือถือเท่านั้น มันสามารถอยู่ได้ที่ไหนบ้าง บนระบบอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะนักเรียนสามารถซื้อผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะผ่านทางอุปกรณ์ได้แก่อะไร โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะคะคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะนะทีนี้ร้านค้าออนไลน์นักเรียนระบบอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ซื้อของ
ซื้อของ
ของขวัญ
นะคะซื้อของได้หมดเลยอ่านข่าวสารได้ไหม ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงอะไรดูโปรโมชั่นดู อะไรคะสินค้าใช่ไหมคะทำการกดสั่งซื้อลงในตะกร้าใช่ไหมคะเวลาเราใช้ระบบอีคอมเมิร์ซเนี่ยตามเว็บไซต์ที่ซื้อของออนไลน์เนี่ยนักเรียนเขาจะมีว่าให้เราเพิ่มสินค้าหรือหยิบสินค้าลงในตะกร้า ใช่ไหมคะ เมื่อเราทำการอะไรคะหยิบสินค้าคลิกสินค้าเพิ่มเข้าไปในตะกร้าของเราตะกร้าของเราในนี้ที่นี้ก็คือเราต้องการจะซื้อถูกไหมเขาเปรียบเทียบเหมือนเวลาเราไปเดินห้างหรือว่าเดินตลาด
เราอยากจะซื้ออะไรแล้วก็ใส่ไว้
แล้วเรามีตะกร้าใช่เราอยากจะซื้ออะไรเราก็ใส่ตะกร้าไว้ถูกไหมคะจากนั้นระบบเขาเนี่ยจะคำนวณนะคะจะคำนวณราคาสินค้า จำนวนอะไรคะ
จำนวนสินค้า
จำนวนสินค้าปริมาณสินค้าแล้วทำไมคะคำนวณค่าส่ง ใช่ไหมคะค่าส่งนะคะแล้วก็ทำไมออกใบเสร็จให้เราจ่ายเงิน ถูกไหมคะเราทำการจ่ายเงินโดยการ
โอนผ่าน
โอนผ่านอะไรคะ
ธนาคาร
โอนผ่านธนาคารไปหรือบัตรเครดิต นะคะจากนั้นทำไมคะ
รอส่งที่อยู่ผู้รับ
ระบบก็ทำการอะไรจัดส่งสินค้าใช่ไหมคะระบบทำการจัดส่งสินค้าให้ เรา ใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก่อนที่จะทำไมคะนักเรียนจะเข้าไปซื้อของเนี่ยต้องมีการสมัครสมาชิกก่อน
ลงทะเบียน
เพื่ออะไรคะยืนยันตัวตนใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยมีตัวตนจริงๆใช่ไหมคะปลอดภัยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายถูกไหมนะคะพอนักเรียน ซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วร้านส่งให้เรียบร้อยแล้วทำไมคะทีนี้นักเรียนก็รอรับสินค้าอยู่บ้าน นี้ถือว่าเป็นระบบอะไรคะ อีคอมเมิร์ซ
แล้ว
นะคะ
ถ้าส่งมาแล้วแบบ
ทีนี้นักเรียนลองยกตัวอย่างเพิ่มเติม นะคะระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาให้ครูฟังหน่อย
ไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้า
ระบบการโอนเงิน
ระบบอะไรคะ
การโอนเงิน
ระบบอะไรคะระบบเครือข่ายเพื่อนบอกระบบเครือข่าย ระบบอินเทอร์เน็ตอะไรอีกคะ ลองนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าสิ ใกล้ตัวไหมเครื่องใช้ไฟฟ้า ได้แก่อะไร
ระบบเสียง ระบบ
ระบบทำความเย็น
ระบบทำความเย็น
ระบบเสียง ระบบปั่นแห้ง
นักเรียนลองนึกถึงยกตัวอย่างง่ายๆ นะคะ ระบบอะไรคะระบบของพัดลม นะคะเวลาที่เรามาทำไมเราจะใช้งานพัดลมเนี่ยเราเสียบปลั๊กแล้วเราทำอะไรคะกดสวิตช์ใช่ไหมคะพอกดสวิตช์เสร็จแล้วมอเตอร์หมุนใบพัดหมุนไหมคะ หมุนไหมคะ สิ่งที่นักเรียนได้คืออะไร ความเย็นใบพัดหมุนแล้วความเย็นได้ไหมได้ นะคะอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ
เป็นยังไงครับนักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องของระบบนะครับ ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด 2 ระบบนะครับ นั่นก็คือระบบธรรมชาติและระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนสามารถย้อนชมคลิปได้นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าไปชมในช่อง YouTube ของคุณครูได้ หรือไม่งั้นนะครับ นักเรียนสามารถนะครับแชทมาถามครูผ่านทาง Facebook ได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆจาก YouTube Channel DLTV ช่องที่ 7 นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ